สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแต่งหล่อให้กับรถของผมนะ CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับ ก็อันนี้จะถ่ายก่อนแต่งนะครับ ก็เดิมๆทั้งคันเลยนะครับ มาแต่งที่ร้าน K-Speed อุดรธานีนะครับโปรโมทให้ร้านเขาด้วยนะครับผม ฮะ ก็ที่จะเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับ จะเป็นแนวเสริมหล่อมากกว่านะครับ ก็จะเปลี่ยนพวก หน้ากากชิวหน้าพวก ท้ายสั้นนะครับ แล้วก็เป็นพวก ตีนเป็ด นะครับ ของแต่งแบบกระจุกกระจิกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา ดูกันตอนแต่งเสร็จแล้วอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมขอไปทานกาแฟก่อนระหว่างรอรถนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ครับผมก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สวยงามนะครับ ถูกใจมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดเป็นชิ้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมแต่งก็คือ เนี่ยฮะหน้ากากนะครับผม หน้ากากแต่ง K-Speed นะครับ ของ Motif นะครับ รู้สึก เนี่ยฮะ Motif นะครับ สวยงามมากครับ ก็มาพร้อมกับชิลด้วยนะครับหน้ากากตัวนี้นะครับชิลสโมกนะครับ อันดับแรกนะครับ เปลี่ยนมาอยู่ที่ ราคาประมาณ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะสำหรับหน้ากาก นะครับ จุดต่อไปผมก็เสริมหล่อนิดหน่อยก็เพิ่มเรื่องของฝา ครอบนะฮะเป็นแต่งนะครับ งาน ซี เอ็น ซี ก็สวยงามดีนะครับ ก็ประมาณ หกเจ็ดร้อย มั้งฮะตัวนี้นะครับผม นะครับต่อไปนะครับก็เป็นกันรอย ตรงฝาถังน้ำมันนะครับ ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทนะฮะแล้วแต่ร้านนะครับ ก็เป็นโมทีฟเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ติดข้างถังนะครับ กันลื่นนะฮะกันลื่นข้างถัง ก็เป็นงานของโมทีฟเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทแล้วแต่ร้านนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นตีนเป็ดนะครับผมที่ใส่แต่งเพิ่มมานะฮะเนี่ยฮะก็สวยงามนะครับ ก็เป็นของโมทีฟเหมือนกันนะครับ ก็เสริมหล่อให้รถได้อีกนะครับผม ต่อไปผมก็ได้ ทะเบียนมาแล้วนะครับ ผมก็เลยมาเปลี่ยน ท้ายสั้นนะครับ เนี่ยฮะงานโมทีฟเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ไหนๆเปลี่ยนท้ายสั้นแล้วก็เลยถือโอกาสเปลี่ยน ชุดไฟเลี้ยวเลยนะฮะเนี่ยครับ เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เขาจะแถมมาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวอ่านี่อันนี้คือไฟส่องไฟส่องป้ายนี้แถมมาพร้อมกับท้ายสั้นนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนี้ อ่าต้องเพิ่มนะฮะก็ซื้อแต่งนะครับ ก็อ่าท้ายสั้นนี้ก็จะพันกว่าบาทนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยผมก็ซื้อพร้อมกับชุดไฟด้วยอีกสองร้อยห้าสิบรวมแล้วก็พันกว่าบาทเหมือนกันครับ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดดูนะฮะว่าไฟเลี้ยว มัน สวยยังไงนะครับ นี่ฮะผมเลี้ยว นี่ครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ก็สวยงามดีนะครับผม ลองเลี้ยวทางด้านขวาบ้างครับ นี่นะฮะ สวยงามครับผมนะฮะ ก็แต่งไปหมดประมาณ เก้าพันหกร้อย นะครับ ก็จริงๆยังมีโปรเจกต์อีกเยอะนะฮะที่อยากจะแต่งเพิ่มนะครับ ในเรื่องของท่อก็ดีนะครับ ตอนนี้กำลังเล็งอยู่นะครับว่าจะเปลี่ยนท่อนะครับ โปรเจกต์ต่อไปนะฮะ เพราะว่า ผมว่า ซื้อรถจริงๆมันต้องเปลี่ยนท่ออันดับแรกซะด้วยซ้ำนะฮะ แต่ว่า กำลังดูอยู่ฮะ เลือกไม่ถูกว่าจะเอาท่ออะไรดีนะครับ ก็ที่เล็งๆไว้นะครับ คืออยากได้ท่อที่มัน มีมอกนะครับ คือท่อแท้ไปเลย ซึ่ง ผมไปถามศูนย์บิ๊กวิงมาเขาแนะนำมียี่ห้อเดวิลนะครับ ก็จะเป็นท่อมีมอกนะครับ ผมไปถามเขาบอกว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น กลางๆนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ต่อรอง นะครับ เป็นท่อเดวิลนะครับ slip-on ก็สวยงามดีนะฮะ ซึ่งตอนนี้งบก็ยังไม่ค่อยมีถึงเท่าไหร่ ก็เลย เก็บเงินก่อนนะฮะ ในการที่จะไปเปลี่ยนท่อนะครับ อ่า ก็โดยรวมนะครับ พอแต่งแล้วก็ชอบถูกใจนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ไอดอลมาจากร้าน K-Speed นะครับ ก็เลยแต่งตามร้าน K-Speed เกือบหมดเลยนะครับผม นะฮะ โปรเจกต์ต่อไปอาจจะไปเปลี่ยนเรื่องของ ไฟเลี้ยวหน้าด้วยฮะ ผมว่ามันดูไม่ค่อยสวยฮะ อันเดิม อาจจะเปลี่ยนให้มันดูเพียวขึ้นนะครับ คล้ายๆอันด้านหลัง ไฟท้ายนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นการรีวิว รถของผมที่ไปแต่งมาใหม่สั้นๆนะครับ ยังไงเพื่อนคนไหนชอบใจ ยังไงก็ฝากกด Subscribe คลิปของผมด้วยนะครับ แล้วก็ ท้ายคลิปนิดนึง ท่อถ้าเพื่อนๆคนไหน มีรุ่นอื่นที่จะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าเออผมว่ายี่ห้อนี้ดีกว่าไหมพี่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เล็งอยู่ก็คงจะเป็นท่อยี่ห้อเดวิลนี่แหละครับ ที่คิดว่าจะ เปลี่ยนนะครับผมที่เป็นท่อมีมอกนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม